ออมสิน teen zone
เพื่อนๆทราบหรือไม่คะว่าความสำคัญของการออมนั้นมีมากมาย นอกจากจะสร้างความมั่นคงให้กับผู้ออมแล้ว ยังสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและประเทศชาติอีกด้วยค่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้ความสำคัญเกี่ยวกับการออมเงินจากเจ้าหน้าที่ธนาคารโรงเรียนกันแล้ว วันนี้เราจะมาพูดคุยกับลูกค้าธนาคารโรงเรียนมารีวิทยา เกี่ยวกับการออมเงินกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้รินก็อยู่ที่ธนาคารโรงเรียนมารีวิทยานะคะ ก่อนอื่นก็จะให้น้องแนะนำตัวกับเพื่อนๆทางบ้านกันก่อนค่ะ น้องบีมส่วนตัวแล้วมีวิธีการออมหรือมีเคล็ดลับดีๆในการออมยังไงบ้างคะ
ก็หนูจะมีกระปุกอยู่สามกระปุกนะคะ ก็คือหนูจะได้เงินจากที่คุณแม่และคุณพ่อให้เงินค่าขนมไปโรงเรียนค่ะ แล้วก็ไปรับจ้างรำแสดงตามงานต่างๆค่ะ เงินในกระปุกนี้นะคะ หนูจะไม่นำไปใช้ เพราะว่าพอครบปีนะคะ หนูก็จะนำเงินในกระปุกนี้นะคะไปฝากธนาคารออมสินเป็นเงินเก็บของตนเองค่ะ
ก็อยากจะให้น้องบีมนะคะชวนเพื่อนๆทางบ้านมาร่วมออมเงินกับเราค่ะ
ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทางบ้านนะคะ มาอดออมเงินกันเยอะๆ เพื่อเป็นเงินเก็บของตนเองค่ะ และไว้ใช้ในยามฉุกเฉินในยามจำเป็นนะคะ
คราวหน้าลินจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนก็ต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันเรามาฟังเคล็ดลับการออมเงินจากอาจารย์อนุชา อาจารย์ประจำโรงเรียนมารีวิทยากันค่ะ
นอกจากแนวคิดนะครับที่เราได้สอนกับเด็กๆแล้วนะครับ ผมยังยกตัวอย่างให้กับเด็กๆฟังเกี่ยวกับแนวคิดของตัวเองด้วย คุณครูมีเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งวัน ก็จะแบ่งกันเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกก็คือค่าเดินทาง ส่วนที่ สอง ก็คือเป็นค่ากินค่าใช้ของเราในชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนที่เหลือเราจะเก็บออมเอาไว้ สุดท้ายก็จะฝากขอบคุณทางธนาคารออมสินนะครับที่ได้เข้ามาร่วมกันกับทางโรงเรียนจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับเด็กๆ
ร่วมสนับสนุนการออมโดย ธนาคารออมสิน